สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับคลิปใหม่บ้านสวนฤดีรักษ์นะครับผม วันนี้ก็ ฝนทางภาคใต้ก็ เริ่มจะเบาแดดเริ่มออกนะก็เลย วันนี้ผมก็เลย มาตัด ต้นไม้นะครับผม นะ เดี๋ยวพามาดู วันนี้ก็ เทคนิคการตัดชำหวัง คิดว่าหลายคนก็ น่าจะรู้มาบ้างแล้วนะครับผมแต่ก็เผื่อว่าบางคนอาจจะ ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพามาดูนะครับผมเดี๋ยวยกตัวอย่าง เหมือนกับต้นเจ้า พวกนี้นะครับผมสตรอเบอรี่เชคต้นนี้พวกเนี้ย ผมก็จะตัดอย่างต่ำๆก็คือ3ใบนะครับผมนับจากใบบนเลยนะ1 2 3ปุ๊บ ใบนี้ก็อย่าให้อ่อนเกินไปนะครับผม1 2 3ปุ๊บตัดได้เลยเนาะก็ ดูใบที่4นะดูใบที่4ว่า เขาด่างเป็นไงบ้างเพราะว่าข้อตาใหม่ก็จะออกจากใบที่4นะครับผมใบที่เราเหลือไว้อะประมาณนี้ดีกว่าเนาะ ทีนี้ผมก็จะตัด4ใบละกันนะก็จะเหลือใบนี้ไว้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมเอาใบนี้เก็บไว้ เป็นแม่พันธุ์ต่อไปเนาะก็ตัดได้เลยนะครับผม นี่ ก็ได้4ใบสวยๆ เนาะด่างทุกใบนะครับผมเนี่ย ก็จะตั้งไว้เดี๋ยวเราก็ค่อยไปชำกันก็ตัดทีเดียวก่อนนะครับผมตรงนี้ก็ตัดไว้แล้วเนี่ยก็ประมาณ 3-4 ใบสวยๆนะครับผม ก็ เดี๋ยวตามมาดู วันนี้ก็จะไล่ตัด เหมือนใบเนี้ยใบนี้ก็อ่อนอยู่ ก็ยังไม่ได้ก่อนนะก็รอสักพักหนึ่งก่อนนะครับผม เหมือนใบนี้ก็แค่2ใบก็ ยังไม่ได้ก่อนนะก็เก็บไว้ให้เขายาวสักหน่อย นะถ้ายอดไหนออกเขียวออกเผือกแล้วก็ ตัดไล่ตาเล็มทิ้งนะครับผม ใบนี้ก็น่าจะได้3ใบก็เล็กหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ตัดได้เราก็เหลือใบ ที่สวยๆไว้ ลองดู3ใบนี้ นี่ก็ได้3ใบนี้สวยๆนะครับผม ไปลองดูไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เหมือนใบนี้ใบใหม่เขาก็มาเขียวนะ เขียว ก็อย่างนี้อาจจะต้องไล่ตานะครับผมเพราะว่า ใบนี้ด่างสวยอยู่ เก็บไว้ก่อนไม่เป็นไร กิ่งนี้กิ่งนี้ได้แล้วเนี่ยใบนี้กำลังดีสวยเลยนับเลย1 2 3ปุ๊บตัดเลย นะก็เก็บใบไว้ ใบนี้ไว้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวต้องดูเชือกนิดนึง สังเกตว่าพอเราตัด3ใบเป็นอย่างน้อยเนี่ย รากจากข้อตรงเนี้ยจะเยอะ นะถ้าเราตัดแค่2ใบเราก็จะได้รากแค่เส้น2เส้นไม่มากนะเวลาชำก็อาจจะติดช้าหน่อยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างเรื่องฟอร์มด้วยผมว่าฟอร์ม3ใบเนี่ยจะสวยกว่า นะคือตัดแล้วรากเดินก็ พร้อมที่จะขายได้เลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหม 3-4 ใบไม้เป็นฟอร์ม นะครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปตามไปชำกันดีกว่านะครับผม ไปตามไปดู ทีนี้ก็ วิธีการปลูกนะครับผมก็ มะพร้าวสับกับเพอร์ไลท์ผสมกันนะ แล้วก็ ใส่สัก1 ใน 3แล้วก็ใส่ ปุ๋ยออสโมโคสลงไปนะครับผม ลงไปนิดนึงแล้วก็จัดระเบียบรากเขาหน่อยนะครับผมตรงนี้วิธีการชำเบื้องต้นเนี่ยผมจะไม่ใช้กระถาง ที่ใหญ่เกินไปแล้วก็ใช้กระถางใสด้วยนะครับผมเพื่อที่จะได้เห็นรากเขาเวลา รากเดินแล้วนะครับผมก็ใช้กระถางแค่กระถาง6นิ้วก็พอแล้วก็พอรากเดินแล้วเดี๋ยวเราก็ ทำการขยับ เป็นกระถาง8นิ้ว ทีหลังนะครับผม นี่ก็ชำ พอจัดระเบียบรากแล้วก็ ใส่มะพร้าวสับเพิ่มลงไปนะครับผม เวลาใส่มะพร้าวสับก็ใส่พอประมาณอย่าไปยัดแน่นเกินนะครับผมใส่แค่ พอ ท่วมๆปากใบนะ โอเค หลังจากนั้นก็โรย ปุ๋ยข้างบนอีกสักนิดหนึ่งนะครับผม โอเค เรียบร้อยเสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับผม ใครจะดำไม้อะไรก็ได้นะครับผมแต่ผม ไม่ค่อยดำนะครับผมนะเพราะว่าผมจะเอาเข้าตู้อบจะค่อนข้างใหญ่นิดแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องใบตกใบอะไรนะครับผมก็อบไว้ก็ประมาณ 7-10 วันก็ รากเริ่มเดินนะทีนี้เราก็เอามาจับย้ายกระถางเป็นขนาด8นิ้ว ได้เลยนะครับผมอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวท้ายคลิปจะมี วันนี้เราจะแจกต้นไม้นะครับผมเดี๋ยวเราไปตามไปดูกันต่อนะครับผม นี่นะครับผม พวกนี้ก็ ทำการชำใส่กระถางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมบางต้นผมก็ค้ำไม้ไว้เพราะว่าใบเขาอ่อนมากนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค้ำไม้เพราะว่าไม้จะเป็น ลักษณะที่ก้านเขาจะแข็งแรงนะครับผม นะครับผมก็เดี๋ยวเราก็จะ เอาเข้าตู้อบ นะครับผมอบไปนะครับผม ทีนี้ สำหรับท้ายคลิปนะครับผมต้นนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นเกมใครเม้นมาคนแรกรับไปเลย1ต้นต้นนี้นะครับผมส่งฟรี นะครับผม ขอเพียงแค่คุณคอมเมนต์มาคนแรกแค่นั้นเอง ไม้ด่างไม่ต้องซื้อนะครับผมแค่ดูคลิป คุณก็ได้รับไม้ถึงบ้านไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับผมยังไงฝากกดติดตามช่องบ้านสวนฤดีรักไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ